มาถึงเรื่องของธนาคารกันต่อนะครับ ต่อไปนี้คุณฮุยจะไปเปิดบัญชีที่ธนาคารเนี่ยจะไม่เห็นพนักงาน แต่จะเห็นจอแล้วก็คุยกับพนักงานผ่านจอ
อ๋อเหรอ
ดีไหมฮะ
ไม่มีพนักงานมานั่งแล้ว
ไม่มีพนักงานมานั่งแต่ก็จะอยู่บนจอคุยกับจอ
คุยกับจอ
แต่มีพนักงานอยู่ในจอ
เหรอ
ครับฮะ
มันมันดูแปลกๆนะ
มันก็ แต่มันมันก็เกิดขึ้นกับโลกใบนี้แล้วไงนะฮะ
เออเออ
ค่ะ
นี่คือธนาคารออมสินสาขาพร้อมพงษ์ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าสาขาดิจิทัลสวยไหมฮะ
เออ
อย่านึกว่าข้างในมีพนักงานนะฮะ
ไม่มี
เนี่ยไม่มียี่สิบสี่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนห้างสะดวกซื้อ
ค่ะ
ยี่สิบสี่
อ๋อ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
ชั่วโมง อ๋อเพราะเพราะว่าไม่ต้องมีคนเข้า
เหรอ
ไม่ต้องมีเข้ามานะไม่มีพนักงานแล้วนะฮะเป็น
งานใช่ไหมคะ ค่ะ
อืม
สาขาที่พร้อมพงษ์นี่นะครับถามว่าแล้วข้างใน
พร้อมพงษ์
ค่ะ
ตรงตรงสุขุมวิทนี่ไงพร้อมพงษ์สุขุมวิทสามสิบสามเนี่ย
อืมอืมอืม
ค่ะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมพงษ์ตรงตรงดิเอ็มเอ็มเอ็มคอเทีย
เออเออเออ
อ่าตรงนั้นนะฮะปรากฏว่าถ้าเข้าไปก็จะเห็นอ่ามี เอ ที เอ็ม มีฝากปรับสมุดบัญชีแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือบริการทางการเงินที่เขามีทั้งหมดเนี่ยนะฮะเขาจะให้บริการผ่านพนักงานซึ่งพนักงานอาจจะอยู่ที่สำนักงานใหญ่เนี่ยเห็นไหมฮะ
อ๋อ
นักข่าวของเราก็ไปเปิดบัญชีเลยก็คุยกับผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคาร
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งเธอเองก็อาจจะอยู่ที่สำนักงานใหญ่ก็ได้
เออ อืม
โอ้แต่ก็ต้องมีคนสลับยี่สิบสี่ชั่วโมง
นะครับ ถูกต้อง
เป็น real time ใช่ไหม
อ๋อ ก็แต่ก็ยังคุยกับคนอยู่ไม่ใช่แบบในระบบคอมพิวเตอร์อะไรฮะ
เป็นเรียลไทม์ คุยคุยกับคน ใช่ครับเป็นคุยกับคนอยู่
อืมเพียงแต่ว่าอยู่คนละที่กับเรา
อยู่คนละที่กับเรานะครับธนาคารออมสินเขาเปิดต้นแบบที่เรียกว่า
เออ
Digital Branch นี้เนี่ยนะครับก็เป็นระบบที่เรียกกันว่า วี ที เอ็ม หรือ Virtual Teller Machine นะครับโดยจะมีพนักงานเนี่ยหมุนเวียนสับเปลี่ยนกะมาทำงานกันเพื่อให้บริการต่างๆนะครับซึ่งทำหน้าที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้นะครับก็เชื่อว่าต่อไปเนี่ยการแข่งขันมันก็จะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ